สวัสดีนะครับผม
น้ำก็ยังเยอะอยู่เนี่ย
ฮะ
น้ำก็ยังเยอะอยู่
น้ำเยอะ
ปั่นงงปั่นน้ำเยอะอ่ะ
ไปไกลปะเนี่ย
โอ้โหนะ
โอ้
เนี่ยเดี๋ยวก็ลงเนี่ย
บิ่งไหน น่าจะลงบิ่งนี้หรือเปล่า พบกับ ตาอ้วนกับตะเกินนะครับกับ L50 คันใหม่ คันนี้นะของตาอ้วนเนาะ เดี๋ยวพี่สันจะ แต่ว่าคลิปนี้พี่สันจะมาให้ดู โรตารี่นะครับ รอเรือมาชัดเจนเลยนะพี่สันนะ
บอกปวดเจ้าฟ้าวอีกแล้ววันนี้น้ำมาก
เอาหมวงมาด้วย วันนั้นปลาเยอะไง
น้ำมาก ใช่
โอ้มันหมาน นี่นะครับ
มีปลาให้กินไง
จอด จอดก่อน ดูโรตารี่แป๊บหนึ่ง ถอดอันนี้ออกทำไมอ่ะ
นะ
สกีอ่ะ
เอาการฟาง
ฟางมันเยอะใช่ไหม
อุ้มฟาง
อ๋อ มันอุ้มฟางนะครับ
คือมันปูดฟางเป็นลูกเป็นลูกใหญ่
อันนี้ถอดหรือยัง
อะไร
อันนี้ถอดฝั่งนึง
เอาฟัง
ดูฟังแล้ว
แล้วจะใส่คืนไหมเนี่ย จะใส่คืนอยู่ใช่ไหม
สายกันนะมันก็ขาอยู่นะมันขาดไปครึ่งนึง
อ๋อโอ้นี่ มันขาดไปนะครับ
มีตัวกันอยู่
สกีอ่ะ
สกีสกีมันขาด
ครับ สกีมันขาดนะครับ
สกีมันขาด
ครับ เจ้าของแบรนด์โรตารี่เขากลัวในสิ่งนี้นะครับ เขากลัวว่าถ้าเกิดว่าเราถอด สกีออกนะครับ เอาเป็นว่าประกันจะสิ้นสุดทันทีนะครับ นี่นะครับ ไม่มีเลย
มาเข้ากับหมาไง
มารอกี่รอ
มารอ
ถ้ามันลึกไม่ได้ก็เอา นี่แล้วก็ของลือก็ได้เอาแค่นี้ก่อนแล้วก็หัว
อันไหนน้ำเยอะ
กลางกลางฟักอะ
มันลึกจัดแค่
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ดูนี่มันก็พุ่งแป้งเลย
มันหมดแล้วเนี่ย
เป็นครับผมถ้าไม่เห็น
อันนี้50นะครับ
น้ำแดง
คันใหม่
มันเห็นรอยไอ้ที่ไปปั่น มันขาวอย่างนี้
ไหนอะโทรศัพท์บัง ได้35 ชั่วโมง <laughs> โกหกกันอีก <laughs> ถามมาช้าว่าได้60 ได้35 ชั่วโมงนะครับ นี่รอเลยนะครับ ก็ไปเอา 50ไปเทิร์นนะครับนี่ดอกยางยังอยู่นะครับ
เดี๋ยวนี้ต้องดูความเกี่ยว
เดี๋ยวให้
แล้วก็ได้มาปั่น
ตาอ้วนกิน คาราบาวแป๊บ ให้ดู โรตารี่หลังจากที่ถอด สกีออกนะครับดูแล้ว ตะเกินจะขับยังไงนะครับ ก็ต้องยกขึ้นตลอดเลยใช่ปะ ต้องเลี้ยงตลอดเลยอะ เราแช่เลยไม่ได้ใช่ไหม
อันนั้นกระติกน้ำอะไรนะ
น้ำกิน
ลุงแดงไปบ้าน
เอาใหม่ได้ไหมเนี่ย
คันใหม่คันนี้ <laughs> ไปโรงงานนะครับ หล่อจริงเลย ถอยเลย จะสังเกตของที่ตะเกินนะครับดูเขาขับ เพราะว่าเขาไม่มีสกีนะครับ เดี๋ยวแกก็จะไปใส่คืนนะครับ อันนี้รู้สึกว่าถอดออกมาประมาณ100 ไร่นะครับ ประเดิมงานแรกก็ต้องมีบีบ แต่เอาเลิกเอาชัยนะครับ วันนี้เอาหมวงมาด้วยนะครับ มาเลย โอ้ใบโรตารี่เต็มเปี้ยนะครับ
นี่ไม่ต้องปั่นอันนั้นด้วยนะอ้วน มีบ่อเหล็กอยู่ตรงนี้นะอ้วน มันมีบ่อเหล็กอยู่ตรงนี้นะ
มีบอยตรงนี้นะครับเจ้าของนาห้ามปั่น
เหยียบไปแล้ว นั่นนะ เหล็กบ่อ
บ่อพ่วงเหรอ
บ่อน้ำเนี่ยมันบ่อเก่า
บ่อไหมบ่อเก่าไหม
อ๋อบ่อเก่า
มันลบเหยียบไปแล้วมันถึง เดี๋ยวจะมาปั่นโดน
มันไม่โดนไปหลายเที่ยวแล้วนั่นลงกันอยู่ตรงเนี้ยรถเกี่ยวข้ามไม่เหยียบ
นี่
เนี่ยบอก
ถ้ามีน้ำแช่หลายวันวันนี้อาจจะปั่นง่ายหน่อยนะครับ เห็นบ่นมาหลายแปลงเหมือนกันนะสำหรับตาอ้วน เพราะว่าช่วง ไม่มีหน้าฝนเมื่อกี้เนาะน้ำไม่ท่วมก็สูบน้ำใส่ คืนหนึ่ง คือว่าเต็มปั๊บปั่นปั๊บนะครับโอ้โหเหนียวสุดๆนะครับ ตะเกินมาแล้ว ไม่ได้ถามนะว่าคันของตะเกินในกี่ชั่วโมงแล้วนะครับ แต่ว่ารถยัง น่าจะ เกือบปีนะหรือว่าปีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูชมผลงานโรตารี่นะครับ พี่สันก็ไปจัดของตาเพชรมานะครับโรตารี่ตาเพชร ชอบเพราะว่าเขาให้เหล็กหนามานะครับแล้วก็แขนใหญ่นะพี่สันก็เลยไปจัดมานะครับ โอ้น้ำเยอะโอ้ปั่นง่ายนะครับ แปลงนี้ปั่นง่าย ปั่นไปเลยอันนี้ไม่มีสกีนะครับ ถอดออกปั๊บถือว่า ประกันขาดทันทีนะปกติเขาก็จะรับประกันกี่เดือน3 เดือนหรือว่า6 เดือนนะครับ นี่ ของตาอ้วนนะครับ ได้35 ชั่วโมงแล้ว รู้สึกว่าจะลงงานแค่3 วันนะครับ 3-4 วัน แล้วก็คราวนี้น้ำมันท่วมเนาะเมื่อกี้ก็หยุดไปนะครับ คราวนี้น้ำมันเริ่มแห้งแล้วแล้วแกก็จะมีงานนะครับ วันนี้มีประมาณ100 ไร่นะไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่าแปลงนี้30โอ้ เยอะเยอะ ไม่น่าจะเสร็จนะครับวันนี้100 ไร่ ไร่ละ200 บาทนะครับสำหรับปั่น ไถก็200ย่ำก็200 200ทุกอย่างนะครับ เขามีแต่20ทุกอย่างอันนี้200ทุกอย่าง มาลาย คันนี้ ที่ตะเกินขับอยู่เป็นคันที่5นะครับของตาอ้วนนะครับ แล้วก็คันที่ตาอ้วนขับอยู่ก็เป็นคันที่6นะครับ มีทั้งหมด6คันนะครับจะเปลี่ยนรถ ทุกๆ 3-4 ปีนะครับ ที่แรกแกว่าจะเอา M62 แล้วก็ คือว่าส่วนมากงานของตาอ้วนจะเป็นในเรื่องนานะครับจะเป็นปั่นนาซะส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเกือบ 100% เลยนะครับ งานไถก็มีน้อย เพราะว่าแถวนี้ทำนากันค่อนข้างทั้งปีเนาะ แล้วก็ไถ มันคือว่ามันไถได้นะ50แกก็มีงานไถพรวนไร่ข้าวโพดอยู่นะครับ ก็ถือว่าอยู่ได้นะครับ สำหรับตาอ้วนนะ ผ่อนก็ตกคันละประมาณ1,200,000 บาทนะครับสำหรับอุปกรณ์3ชิ้นเนาะ แต่ว่าคันนี้ที่ตะเกินขับอยู่ไม่ได้เอาดันหน้ามานะครับ ถ้าไม่เอาดันหน้าก็หักออกอีกไปสักประมาณ 60,000 รวมดอกเบี้ยก็ น่าจะแสน กว่าบาทเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าผ่อนคันนี้ไม่เอาเดินหน้าก็เป็นล้านเหมือนกันนะครับ รวมดอกเบี้ยนะ แต่ว่าจัดสดก็ ลดลงมาก็ค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่ามันเป็นรถใช้งานนะครับ มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วรถใช้งานเราเป็นรถหาเงินดอกเบี้ยมันก็เลยแพงนะจะแตกต่างกับรถยนต์นะครับ รถยนต์ค่อนข้างที่จะสึกหรอยากนะครับจะไม่เหมือนกับพวกรถ ไถเนาะนี่ ถึงมันได้แพงนะครับแต่ว่ามันเป็นรถทำเงินนะครับ คนอื่นก็ซื้อรถเก๋งแล้วก็บะ <laughs> ผมซื้อรถไถสมงวดรถไถแหมปิดกล้อง <laughs> เป็นบ้าบอวะ จะเสร็จแล้ว แป๊บเดียว บิ่งนี้น่าจะประมาณ2 ไร่ 2-3 ไร่นะครับ มี2 คันก็ดีนะเวลาติดลม ช่วยกันดึงนะครับ ถ้ามาคันเดียวแล้วยุ่งเลยถ้ามีแปลงไหนหล่มก็ เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะ มาดูเวลาแกขับแกก็จะยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นยกลงเป็นธรรมดา35 ชั่วโมง วันนี้ก็น่าจะเป็น เกือบ10ประมาณ 8-9 ชั่วโมงก็วันนี้ก็จะเป็น40กว่าชั่วโมงนะครับ สำหรับคันนี้นะ SP L5018 SP นะครับ คันนั้นก็ SP เหมือนกันนะที่ตะเกินขับนะครับ SP ก็จะเพิ่มขึ้นมาในเรื่องของ นั่นแหละ กระปุก ที่เก็บเครื่องมือเนาะที่ชาร์จแบตเตอรี่ โทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ มีคิ้วโครเมียมตรงฝากระโปรงนะครับ แหมเหมือนพี่สันไปดูมาแล้วเลย <laughs> ราคาเพิ่มจากตัวเดิมมาแค่ 8,000 บาทนะครับไม่ได้เยอะ มีแค่กล่องเครื่องมือแค่นั้นนะครับ <laughs> ถึงแพงกล่องเครื่องมือ 8,000 บาท special นะครับโอ้ยโมเพลินอีกแล้วโอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ